ถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณเป็นคนที่มี high contrast ถ้าไม่เข้าใจคำว่า contrast สูง contrast ต่ำคืออะไร กรุณาคลิกมุมบนขวามือนะคะ อธิบายว่าแต่ละ type มันมีที่มายังไงเป็นอะไร เพราะไม่งั้นถ้าไม่ดูแล้วเดี๋ยวมันก็จะแบบอะไรคือ high contrast วะ แล้วฉันเป็นคนแบบแล้ว low contrast คืออะไรอะไรอย่างเงี้ย high contrast คืออะไร นี่เลย ผมกับผิวเนี่ยตัดกันค่อนข้างเยอะ ผมดำปี๋ ให้นึกสภาพถึงภาพที่เป็น black and white อะค่ะ ผมสีดำเนี่ยถ้าพอเป็นภาพขาวดำคือผมมันก็จะดำแบบดำมาก แต่ถ้าเกิดคนที่ผมแบบสีบลอนด์หรือสีน้ำตาลประกายทอง ขอเอฟเฟกต์ภาพขาวดำมาเลยค่ะ พอมันเป็นภาพขาวดำมันจะกลายเป็นสีออกเทาๆ แต่มันจะไม่ใช่สีดำ อย่างเงี้ยคือเรียกว่า low contrast นะคะ คือถ้าผมค่อนข้างสีดำเข้ม แล้วผิวไปทางขาวอย่างเงี้ยเรียก high contrast เพราะ winter เนี่ยเหมาะสำหรับ high contrast อะสาว winter จะเน้นสีสันที่มันจัดจ้าน ไม่เน้นสีตุ่นลายเส้นต่างๆ จะชัดเจน คิ้วอายไลเนอร์ก็จะเข้ม คือทุกอย่างพุ่ง พุ่ง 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 โทนสีโดยรวมก็จะต้องเป็นโทนสีโทนเย็น จะไม่ใช้warm tone อะไรเด็ดขาด อย่างวันนี้ก็จะใช้แบบจะใช้แถวนี้หมดเลย 1 2 3 4เนี่ยแถวเนี้ยจะเป็นสีโทนเย็นหมดเลย ต่อให้เป็นสีเข้มมันก็จะมีความประกายแบบ blue นะคะ ถ้าสีด้านบนเนี่ยไม่ใช่แน่นอน อันนี้คือสีแบบโทนร้อนหมดเลยนะ อันนี้เป็น warm tone หมดเลยนะ makeup ทั้งหน้าวันนี้จะหลีกเลี่ยงอะไรที่ออกเป็นแบบประกายสีออกแบบทองทองส้มส้มๆสีอิฐอะไรอย่างเงี้ย คือไม่มีเลยนะ อย่างกลางตาจีน่าก็จะจุ่ม palette นี้ นี่ของ Paul and Joe ค่ะ เป็น Limited Edition Pearl อะค่ะ สีมุก สีที่มันจะออกประกายแบบเป็นสีเงินนะคะ ไม่ใช่สีทอง หรืออย่างสีลิปนะคะ ก็จะเป็นสีแบบออกประมาณอย่างเงี้ย แล้วก็สีแก้มก็จะใช้ของนี่เลย Iconic นะคะ สี Fearless Flush นะคะออกมันจะมีความออกแบบโทนไปทางม่วงๆนิดนึง ม่วงๆน้ำเงินอะไรพวกนี้คือ cool tone หมดเลยนะคะ ส่วนเสื้อผ้าลายเสื้อผ้าก็จะเป็นลายแบบสีสันตัดกันแบบจัดจ้านมาก contrast จะสูงมาก และไม่เน้นสีเสื้อผ้าที่เป็นสีตุ่นๆ หรือหวานๆหรือแบบพลิ้วๆลายพลิ้วๆอะไรไม่ เราจะเน้นลายที่แบบตัดกันแบบรุนแรงเป็นพวกลายเลขาคณิตทั้งหลายเหลี่ยมๆเป็นเหลี่ยมๆสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม เป็นรูปทุกอย่างที่เป็นรูปเลขาคณิต และสีสันจะต้องจัดจ้านชัดเจนไม่ใช่สีตุ่น แบบนี้คือเป็นการแต่งตัวที่เป็นแบบสาวสไตล์ winter เลยค่ะ ถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณเป็นคนที่แบบ high contrast นะ คือแต่งอะไรแบบเนี้ยคือมันรอดหมดอะค่ะ สำหรับสาว summer นะคะ โดยรวมแล้วลุคจะต้องเป็นสาวที่แบบ soft มากที่สุด คือเป็นสาวที่อ่อนหวาน อ่อนไหว เคลิ้ม innocent ไม่ใช่ผู้หญิงแรงอะ summer มันต้องเป็นอะไรที่แบบอ่อนให้มากที่สุด คืออาจจะต้องดูblend กันไปหมด สีผิวกับสีผมเนี่ยควรจะไม่ตัดกันอย่างรุนแรง พอเป็นภาพขาวดำที่อาจจะดูมันจะดูมีความเทาอะมันจะไม่มีขาวสุดกับดำสุด winter กับ summer มัน cool tone เหมือนกันใช่ไหมแต่สิ่งที่แตกต่างกันระหว่าง2 season นี้ก็คือว่า summer จะตุ่นแต่ winter เนี่ยจะเน้นความ vivid สดใสจัดจ้าน เพราะฉะนั้นเราจะหลบเลี่ยงสีที่เป็น warm tone สีส้ม สีพีชสี coral สี peony อะไรทุกอย่างที่สีส้มสีอิฐสีออกไปทางเหลืองๆ ร้อนๆ แรงๆ อะไรอย่างเงี้ยคือตัดออกให้หมดเลยนะ คือจะเหลือแต่ความ cool อย่างเดียว ซึ่ง cool มันก็จะเป็นสีออกไปแบบสี mauve สีม่วงดูอย่างสีผมอ่ะ อันนี้คือแบบตุ่นแบบตุ่นเต็มที่อ่ะ ตุ่นเต็มแต่คือไม่ต้องไปทำสีขนาดนี้ก็ได้นะ นี่คือยกตัวอย่างชีวิตจริงคือไม่ต้องขนาดนี้นะ สีตา สีคิ้วเห็นไหมลายเส้นทุกอย่างที่เป็นลายเส้นอายไลเนอร์หรือเส้นขนคิ้วหรือเส้นขนตาคือทุกอย่างจะต้องเป็นสีออกแบบน้ำตาลเทา หรือน้ำตาลไปทางแดงๆนิดนึง เห็นไหมว่าจีน่าต้องย้อมสีคิ้วแบบเยอะมากกว่าจะให้สีคิ้วมันอ่อนได้ ซึ่งคือแบบดูดิ คือเป็นคนที่คิ้วเข้มไง เพราะเราเป็นคนที่แบบ high contrast ไง สาว summer จะต้องเป็นอะไรที่ contrast ต้องต่ำ low contrast ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ห้ามทำอะไรที่มัน stand out ออกมา ทุกอย่างจะต้องดูกลมกลืนกันให้หมด สีตาก็คือเห็นไหมว่าพยายามที่จะ blend ให้เป็นสีเดียวกับผม วันนี้ก็เลยใช้สีตาของ Too Faced นะคะ หายากแล้วแหละเนี่ย สีแถวล่างให้หมดเลย สีแถวล่างหมดเลยนะ ที่ออกเป็นม่วงๆ ไม่มีการใช้อายไลเนอร์สีเข้มอะไรเด็ดขาดอายไลเนอร์ก็แบบเบาๆอ่ะ คือใช้อายไลเนอร์สีออกบลอนด์เลยนะ สีบลอนด์เป็นไงเดี๋ยวให้ดู บางทีสีน้ำตาลอ่อนอ่ะ มันก็ยังไม่ได้นะ อันนี้คือสีน้ำตาลอ่อน ใช้สีบลอนด์ เฮ้ยมันต่างนะเห็นปะแล้วที่สำคัญต้องใส่คอนแทคเลนส์เพราะว่าตา สีตาของคนเราคนไทยมันก็จะเข้มๆเนอะนี่ต้องใช้คอนแทคเลนส์สีออกแบบสีน้ำข้าวอะ่ะเออคือจะใช้สีฟ้าสีเทาก็ได้นะคะ แต่ขอให้มันมีความตุ่นๆนิดนิดนึง คือถ้าจะฟ้าแบบโอ้โหเซเลอร์มูนแบบสดใสเลย อันนั้นมันจะไปสปริงแล้ว มันจะไม่ใช่สาวซัมเมอร์แล้ว นึกสภาพดิถ้าเกิดว่าลุคนี้แล้วตาสีดำครึ่งก็ไม่ใช่ว่ะ ส่วนการเตรียมผิวเป็น Paul and Joe นะคะ ก็คือตัวเป็น primer สีออก pearl มุกนะคะ คือถ้าผิวมัน warm สุดๆ มันมีความเหลืองมาก แล้วมาอยู่กับ makeup ที่มีความ cool อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราจะต้องตัดสีเหลืองออกเล็กน้อย คือด้วยความที่จีน่าผิวเหลืองเห็นปะเห็นชัดเจนปะว่ามันผิวมันเหลืองจริง เพราะเราเป็นสาว warm tone ไง ลายของพวกเสื้อผ้าของสาวซัมเมอร์เนี่ยจะอย่างที่บอกก็คือต้องเน้นสีตุ่นไม่เน้นสีอะไรที่ตัดกันฉูดฉาดเหมือน winter ก็เน้นใส่อะไรที่เป็นลักษณะแบบลายน้ำเช่นพวกลายแบบลายหยดน้ำลายสีน้ำอะไรที่มันพลิ้วไหว ห้ามมีความเหลี่ยมในนั้น ลายเสื้อผ้าที่เป็นทรงเลขาคณิตอะไรนี่คือตัดเลยนะ ผมนะคะ ผมก็ต้องเน้นนะความเป็นแบบผมพลิ้วๆอ่ะม้วนผมหน่อยก็ดีอย่าให้ผมมันตรงมาก ถ้าจะใส่พวกลายดอกไม้ floral ก็เน้นดอกไม้ที่เป็นแบบดอกเล็กๆอะค่ะ ให้มันดูกลมกลืนเล็กๆๆๆๆๆกลมกลืนไปกับพวก background ของเสื้อผ้า แต่อย่าใส่อะไรที่เป็นดอกใหญ่ๆนะ คือถ้าเป็นดอกใหญ่ๆ มันจะเห็นชัดไง แล้วมันจะเกิดความ contrast มันจะสร้าง contrast ขึ้นแหละ แต่ถ้าเกิดใส่ดอกไม้ที่เป็นแบบดอกเล็กๆ อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะแบบว่า มันดูกลมกลืนอะทุกอย่างจะต้องดูblend ดูกลมกลืนห้ามมีอะไร stand out ออกมาเด็ดขาดเลย ไปต่อค่ะ เบื่อหน้าตัวเองแล้วนะคะ ขอใช้นางแบบท่านอื่นบ้าง character ของสาวสปริงนะคะ ก็จะเป็นสาวที่ดูน่ารักสดใส ร่าเริง ดู cute ๆอะค่ะ ให้นึกถึงสาวเกาหลีเลย อันนั้นนี่คือแบบเป็นสปริงกันค่อนประเทศเลยอะค่ะ หรือให้นึกถึงเต้ยจรินพรก็ได้ค่ะ เต้ยจรินพรเป็น ตัวแทนของสาวสปริงอย่างแท้ true จริงๆ คอนเซปต์หลักๆของสาวสปริง 3 ข้อด้วยกัน 1 ก็คือ warm tone warm tone cool tone ดูยังไงให้ไปดูที่หน้า home ของ Channel จีน่าเลยนะคะจีน่าปักหมุดเอาไว้เป็นแบบคลิปแรกเลย 2 เลยก็คือโทนสีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น makeup หรือว่าเสื้อผ้ามันจะมีความ bright and clear ถ้างงคำว่า bright and clear คืออะไรให้จำอย่างนี้แล้วกัน bright and clear คือมันก็คือสีที่ดูสว่างแล้วก็ชัดเจนใช่ไหมคะ ถ้าแปลเป็นไทย คล้ายๆกับ winter อะค่ะ คือสีมีความแบบจัดจ้าน ให้จำสิ่งที่มันตรงข้ามกับมันแล้วกัน คือสีที่ bright and clear ก็คือสีที่มันไม่ตุ่นนะคะ แล้วสีตุ่นคืออะไร สีตุ่นก็คือความอิ่มสีแบบค่อนข้างต่ำ หรือสีที่ถูกสีเทา สีม่วง สีฟ้า สีน้ำเงิน สีคราม ผสมลงไปอะค่ะ พวกนี้คือสีตุ่นหมดเลย ประเด็นที่ 3 ก็คือ contrast ตั้งแต่ medium จนถึง high เลยนะ คือ contrast ค่อนข้างจะสูง สีคิ้ว สีอายไลเนอร์ก็จะแบบต้องพุ่งๆอะค่ะ คล้ายๆกับ winter แต่อาจจะไม่แรงเท่ากับ winter เนาะ ถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณเป็นคนที่มีใบหน้ากลมๆมนๆ อันนี้คือลักษณะของสาวสปริง แล้วก็ไม่เน้น highlight shading นะคะ คือ สาวสปริงเนี่ยด้วยความที่กรอบหน้าไม่ได้ชัดเจนเท่ากับสายฝอ เพราะฉะนั้นการลง highlight shading หนักๆ คือมันจะขัดกับลุคอะค่ะ สาวเกาหลี makeup เขาจะไม่เน้น highlight shading เลย สังเกตสิว่าเขาจะเน้นแค่เงา แล้วมันจะดูเป็นธรรมชาติมากๆ คือพูดง่ายๆคือแบบ makeup มันไม่ใช่สายฝออะ สีผมแบบมีประกายทอง เวลายืนอยู่กลางแสงแดด มันจะเป็นสีทองทองอะค่ะสำหรับการแต่งตัวของสาวสปริงก็จะเน้นสีพวก warm tone แล้วก็ไม่เน้นอะไรที่เป็นลายแบบหนาแน่นจนเกินไป ลายที่มันเหมาะที่สุดเลยของสปริงเนี่ยก็จะเป็นพวกลาย dot หรือรูปทรงเรขาคณิตที่เป็นวงกลม หรือว่าจะเป็นลายอะไรที่เป็นธรรมชาติอะค่ะ เช่น ดอกไม้ ผีเสื้อ นก ถ้าเป็นลายที่เป็นวาดจากมือนี่คือยิ่งแบบยิ่งดีใหญ่เลย แต่ว่าต้องหลีกเลี่ยงอะไรที่เป็นแบบเรขาคณิตที่เป็นทรงเหลี่ยมๆนะ แล้วลายต่างๆเนี้ยมันจะต้องแบบอยู่ห่างๆกันด้วย คือต้องเห็น background แบบชัดเจนนะคะ คือลายจะไม่หนาแน่นกันเหมือนแบบ summer เห็นปะถ้า summer จะเป็นลายดอกไม้แบบเล็กๆ ติดๆกันหนาแน่น เพื่อให้ดูกลมกลืน แต่ว่าสปริงไม่จำเป็นที่จะต้องดูกลมกลืน จะต้องเห็นว่าลายเป็นลายอะพุ่งออกมา ประเภทสุดท้ายแล้วนะคะ สาว autumn character ของสาว autumn จะเป็นสาวที่ดูแบบเซ็กซี่ มีเสน่ห์ น่าค้นหา ดูเย้ายวน ให้นึกถึงคิมคาเดเชียนเลยค่ะ นางเป็นตัวแทนของสาว autumn จริงๆ คอนเซปต์หลักๆ 3 ข้อเลยนะคะ ของสาว autumn เลยก็คือเป็น warm tone เพราะว่าใบไม้เวลาร่วงอ่ะ มันเป็นโทนร้อนหมดเลยก็คือสีส้ม สีอิฐ สีเหลือง 2 ก็คือสีที่ใช้จะเป็นสีที่ค่อนข้างตุ่น makeup จะดู blend กันไปหมด แล้วก็ดูเข้ากันและเน้นความเป็นธรรมชาติให้มากที่สุด คล้ายๆกับ summer ค่ะ แต่แค่ว่า summer เขาเป็น cool tone ส่วน autumn เป็น warm tone อันที่ 3 ก็คือ contrast ค่อนข้างจะต่ำนะคะ ให้นึกถึงบรรยากาศของ season นี้ค่ะ คือเวลาใบไม้ร่วงอ่ะบรรยากาศมันก็จะดูแบบหม่นหม่นมัวมัวหมองหมองๆ อันนี้คือชี้เป้าไปที่ความตุ่นของสี makeup และที่สำคัญก็คือ autumn จะเน้น face structure ค่ะ ก็คือเน้นโครงหน้าชัดๆ highlight shading คือต้องพุ่งอ่ะ คือเน้นสร้างแสงและเงาบนหน้าให้มีความเป็นธรรมชาติ เน้นแต่งจากความเป็นธรรมชาติของใบหน้า คือถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณเป็นคนที่มีอุปกรณ์บนใบหน้าชัดเจนนะคะ เช่น ดั้งพุ่ง ตาสองชั้น มีเบ้าตาชัดเจน มีโหนกแก้ม แก้มตอบ คางเป็นคาง แต่งสไตล์ autumn คือจะขึ้นมากเลยค่ะ ก็คือพูดง่ายๆคือ autumn นี่คือมันคือสายฝอชัดๆนะคะ สไตล์สาว autumn บางทีอ่ะคือไม่จำเป็นที่จะต้องแต่ง blend กันหมดทั้งหน้าก็ได้ เน้นจุดใดจุดหนึ่งบนหน้าให้เด่น เช่นถ้าแต่งตาแบบ smoky eye ก็ตาจะเข้มใช่ไหมคะ แต่ปากก็จะดูนูดหรือจะเลือกแต่งตาแบบเบาๆ แต่ปากสีแบบแดงเข้ม แดงส้มเข้มๆก็ได้อะค่ะ คือถ้าจะอยากแต่งแบบสาว autumn ก็คือแบบคัดเบ้าเน้นๆไปเลยอะค่ะ แล้วก็ต้องมีติดขนตาปลอมเอาให้แบบสะพรึงลึงโลดกันไปเลย สำหรับการแต่งตัวของสาว autumn แน่นอนว่าก็ต้องเน้นสีที่เป็นสีแบบ warm tone เนอะแต่ลายที่เหมาะเลยสำหรับของสาว autumn เลยก็จะเป็นพวกรูปร่างที่เป็นรูปไข่อะค่ะ autumn คือฤดูใบไม้ร่วงใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นลายอะไรที่แบบเกี่ยวข้องกับใบไม้ หรือว่าเป็นลายไม้ก็ได้ค่ะ หรืออะไรก็ได้ที่เป็นแบบรูปทรงแบบรูปไข่อะ แล้วก็หลีกเลี่ยงพวกรูปทรงเลขาคณิตนะคะ มันไม่ค่อยโอเค มันไม่ค่อยโอเคกับสาว autumn เท่าไหร่ สรุปก็คือว่าเหล่านี้มันก็เป็นเพียงแค่ทฤษฎีนะคะ ทุกคนจะทำตามหรือไม่ทำตามไม่มีผิดค่ะ ถ้าฉันรู้สึกว่าฉันแต่งหน้าและแต่งตัวแบบนี้แบบ ฉันสวยแบบเนี้ย ก็ทำไปเถอะค่ะ จริงๆ มันก็มีสถาบันที่ให้เราเช็ค personal color ค่ะว่าเราเป็น type ไหน มันก็ประมาณ 4 4,000 5,000 แต่จีน่าไม่แนะนำนะคะ เพราะว่า คืออันนั้นมันก็เป็นการ fix type เกินไป เพราะว่าบางทีเกิดเราแบบเปลี่ยนสีผม ใส่คอนแทคเลนส์หรือวันนี้ฉันโดนแดดแล้วผิวฉัน tan ขึ้น คือแค่นี้contrast มันก็เปลี่ยนแล้วอะค่ะ makeup กับเสื้อผ้ามันก็เปลี่ยนตาม ซึ่งคลิปหน้าจีน่าจะทำเกี่ยวกับการเลือกสี palette แยกสีว่าสีแบบนี้เป็นสี warm tone สีแบบนี้เป็นสี cool tone เช่นสีน้ำตาล สีน้ำตาลก็สามารถที่จะแยกออกเป็น cool tone และ warm tone ได้เหมือนกันนะคะทุกคน โอเคค่ะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ